เรื่องที่ 4 จากโศกนาฏกรรมสู่พิพิธภัณฑ์ จากเพชรของราชวงศ์ที่นำมาซึ่งหายนะ และความพินาศของตระกูลธนาคารชื่อดัง เพชรโฮปก็ได้เปลี่ยนมือมาอยู่ในความครอบครองของมหาเศรษฐีหญิงชาวอเมริกัน เอเวลิน วอลช์ แมคคลีน ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของคนสุดท้าย และคนสำคัญที่สุดในตำนานเพชรต้องคำสาปเม็ดนี้ เธอซื้อเพชรโฮปมาในราคาที่สูงลิ่ว และสวมใส่มันราวกับเป็นเครื่องรางนำโชค แต่ดูเหมือนว่าพลังงานด้านมืดของเพชรจะรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะต้านทานได้ หลังจากที่เพชรโฮปมาอยู่ในมือของเธอ ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความสุข ก็กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่รู้จบ ลูกชายคนโตของเธอต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ และในอีกไม่กี่ปีต่อมา ลูกสาวของเธอก็เลือกจบชีวิตตัวเองลงด้วยการฆ่าตัวตาย ทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวดให้กับผู้เป็นแม่ หลังจากต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เอเวลินก็เริ่มตระหนักถึงคำสาปที่ติดมากับเพชรเม็ดนี้ ในปี 1949 หลังจากที่เอเวลินเสียชีวิตลง Harry Winston เจ้าของคนใหม่ได้บริจาคเพชรโฮปให้กับสถาบันสมิธโซเนียน เพื่อใช้ในการจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ และตั้งแต่นั้นมา เพชรโฮปก็ถูกจัดแสดงอย่างถาวรในตู้กระจกอย่างปลอดภัย ราวกับว่าความหายนะและคำสาปที่เคยติดตามมันมานานร้อยปี ได้ถูกกักขังไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อย่างสงบแล้ว จบแล้วนะคะเรื่องเพชรโฮป คุณและคิดยังไงกับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ถ้าชอบอะไรแบบนี้โปรดติดตาม Brain Snack ไว้นะ